And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม PK Channel อีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เองนะครับ ผมก็จะเข้ามาไกด์นะครับ เกี่ยวกับข้อมูลตัวละครนะครับ ว่าแต่ละอาชีพเนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยอะไรบ้างนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเลือกตัวละครแล้วก็ในการเล่นนะครับโอเคนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ เป็นอาชีพสายดาบนะครับ ตัวนี้นะครับจะเน้นไปทางพลังโจมตีนะครับแล้วก็เล่นค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เป็นพละกำลังนะครับ จุดเด่นของเขาก็โจมตีไวนะครับ แล้วก็โจมตีแรงนะครับเราจะมี skill พวก passive นะครับ active นะครับที่ช่วยในการสกัด monster นะครับ ได้ค่อนข้างที่ดีทีเดียวเลยนะฮะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับโอเคนะครับมาแล้ว อาชีพนี้นะครับ ผมก็หลักๆแล้วนะครับ skill เราไปดูที่อุปกรณ์ก่อนดีกว่านะครับอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยก็ drop มาปกตินะครับ ค่า status นะครับเขาจะให้ลงที่พลังอย่างเดียวนะครับเนี่ยเดี๋ยวผม up มันก็จะเพิ่มความเสียหายรุนแรงก็คือจะเป็นค่า critical นะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็นี่อัตราบาดเจ็บรุนแรงนี่ก็ติดค่าคีอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเพิ่มค่าโจมตีมาด้วยนะครับเนี่ยนะถ้าเรา up อย่างอื่นอย่างเงี้ยเรา up ว่องไวเห็นไหมมันก็จะไม่เพิ่มค่าโจมตีให้เราเห็นไหมถ้าเราจะเล่นแบบนอกสายอะไรเงี้ยเนี่ยฟื้นกำลังเงี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อ part ที่แล้วนะครับ ก็คือว่าให้ up ตามเขาเลยนะครับ ไม่ยากนะอย่าไปนอกลู่นอกทาง <laughs> โอเคนะครับ อันนั้นคือค่า status เนาะเราเรามาดูที่ skill นะครับอ่า skill เวลาเรา up skill เนี่ยนะครับ อันนี้เป็น skill ขั้นพื้นฐานนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็น skill active เนาะก็คือใช้โจมใช้โจมตีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปฟันนะครับ อันนี้ stun นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่มความเร็วในการโจมตีเห็นไหม สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้จะทำให้ศัตรูล้มลงนะครับ หรือติด stun ก็ถอยหลังออกไปนะครับเป็น skill พายุนะครับ ดาบขาวเนี่ยผมยังเล่นไม่ถึงเนาะ เพราะว่าปั้นมาเอาแค่มาไกด์เฉยๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับใน skill passive นะครับ น่าสนใจมากนะครับเนี่ยอันแรกเลยผมเอาไปที่ห้าเห็นไหมความเสียหายเพิ่มเติมกับมอน monster ทั่วไปนะครับ เก้าร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็เนี่ยเพิ่มกับ monster ทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็ตีเร็วนะครับ ผมเอาไปที่สองนะครับ เพราะว่า skill มันกันเอ่อ skill อ่ะมันค่อนข้าง cooldown ที่ช้านะครับ ส่วนตัวเนี้ยเอ่อเป็น skill พาร์ทในส่วนกลางยังยังนะครับ มันเป็นเหมือนกับให้ติดสถานะน่าจะเหมาะกับ พี วี พี มากกว่านะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะช่วยตอนแปลงร่างนะครับทำให้เราตีแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู skill กันเลยนะครับ อันนี้เป็นพายุหมุนอ่าเห็นไหมแต่ว่าไม่โดนมอนมึงเลย stun นะครับ แล้วก็ buff ตีไวนะครับ จุดเด่นของเขาก็ประมาณนี้ครับส่วนจุดด้อยเนี่ยเลือดเขาน้อยนะครับแล้วก็ค่าป้องกันเนี่ยน้อยนะครับแต่ว่าจะไม่น้อยที่สุดนะครับจะมีพวกอาชีพธนูแล้วก็อาชีพสายเวทนะครับที่น้อยที่สุด นะครับ ผมว่าอาชีพนี้ก็ค่อนข้างสมดุลนะครับเก็บเวลได้ง่ายนะครับแล้วก็เล่นง่ายนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill อื่นๆกัน เดี๋ยวนะ เอาที่ผมอัพได้ก่อนเนาะ โอเคเรามาดู ปึ้มเห็นไหม โอเค มันก็จะติด stun อยู่แป๊บหนึ่งนะครับตัวนี้ แล้วก็เราจะติดชะงักอะไรเนี่ย <laughs> ผมไม่ได้เล่นสายดาบนะครับผมไม่ได้เล่นสายดาบ โอเค อันนี้ก็จะ buff นะครับ ก็จะประมาณนี้เอา skill นี้ยังไม่ได้ลอง นะครับแต่หลายคนคงรู้แล้วแหละนะครับว่า จะเลือกใช้ skill ไหน มันแหลกๆนะ คนเยอะ หรือเปล่า โอเคเนี่ยถอยหลังแล้วฟัน นะครับ ตีมันว่า แปดพัน ได้ นะประมาณนี้เพราะสองทีเนาะ นะครับอ่าแล้วก็ส่วน skill ที่ผมยังเล่นไม่ถึงนะครับข้างล่าง เรามาดูกันหน่อย นะครับ เงื่อนไขของมันก็คือ ต้องใช้ skill อ่ากาล่า ถอยบุกตัวนี้นะครับเลเวลสิบ นะครับเพื่อนๆลองศึกษาดูนะนะครับต้องอัพถึงเลเวลสิบเสร็จแล้วยังเอ่อเสร็จแล้วยังไม่พอนะครับแล้วก็ต้องการเปลี่ยนอาชีพอันที่สอง และต้องมีสมุดด้วยนะครับสมุด skill นะเราหาซื้อได้จาก cash shop นะครับหรือช่องทางอื่นหรือเปล่าผมยังเล่นไม่ถึงนะครับตัวนี้ยังไม่ทราบหรือถ้าทราบแล้วยังไงเดี๋ยวจะมาไกด์บอกอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคอันนี้คืออาชีพแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูอาชีพที่สองเนาะ อาชีพยอดฮิตนะครับอาชีพที่สองสายธนูนะฮะ หลักๆเขาก็บอกอยู่แล้วครับโจมตีไวนะครับแล้วก็ มีกึ่งเวทมานิดนึงด้วยนะแล้วก็ความยากเนี่ยน่าจะเล่นยากเพราะว่าตัวเขาตัวเขาค่อนข้างบางนะครับป้องกันค่อนข้างน้อยนะครับพละกำลังพละกำลังหรือเลือดเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าหนักๆไปที่โจมตีไวแล้วก็ โจมตีเร็วนะครับ status นะครับก็มีวิ่งไวนะครับ ยิงไกลนะครับแล้วก็โดดหลบนะครับอันนี้คือ status พื้นฐานของเขาเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย เล่นง่ายนะครับธนูถือว่าเล่นง่ายนะครับแต่ว่า ถ้าในระดับหนึ่งแล้วถ้าเราของไม่ถึงเนี่ยตัวเราก็บางเนาะถ้าเราจบเขาไม่ได้เขาก็จบเรา <laughs> ประมาณนั้นแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมว่ามัน มันก็สมดุลเหมือนกันนะครับ ยิงไวตีไวนะครับเรามาดูที่ skill นะครับ อันนี้ก็เป็น skill พื้นฐานนะครับเป็น skill active นะครับ skill แรกก็จะเป็นการตั้งหน้าไม้และยิงสร้างความเสียหาย damage ตามนี้ นะครับอันนี้จะปล่อยเป็น skill ฝนตกลงมานะครับ แล้วก็สามารถ ทำให้ศัตรูเนี่ยน็อกเอาท์หมายถึงว่าติดสถานะหรือว่าล้มลงประมาณนั้น นะครับ อันนี้ก็ ติดพิษนะครับ เป็นสายพิษเนาะติดพิษ นะครับ แล้วก็ skill นี้จะติด stun ด้วยนะครับ ลองเลือกใช้กันดูนะครับ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ skill class นี้ก็ต้องอัพ skill นั้นๆให้เลเวลสิบนะครับ ให้เลือกใช้ skill ใด skill ใด skill หนึ่งเนาะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ มีงบพอก็สามารถซื้อได้นะครับ ดูดินะฮะ สายเติมโคตรเก่งอ่ะ ผมบอกไว้เลยนะครับ แต่อย่างว่านะครับเกมนี้มันเป็นแบบ pay to earn เนาะนะฮะ มันเป็นการ ที่เติมแล้วก็ทำให้เราเก่งแล้วก็สามารถ ที่เราจะหา เหรียญนะครับ เอาไปแลกได้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปทีหลังนะครับ ตอนนี้เรามาดูที่ skill ก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน skill passive ของเขานะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นการวิ่งไว นะครับ แล้วก็อัตราบาดเจ็บเนี่ยอัตราการ critical นะครับ ขึ้น critical สีแดงส้มๆนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ค่าความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ ก็เกี่ยวกับขีด นะครับ แล้วก็เนี่ย ก็คือจะทำให้เราตี ตีไวนะครับ อันนี้จะทำให้ตีเร็วนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่ดูถ้าเราอัพมาถึงนะ ก็จะยิงเร็วมากขึ้นนะครับ ส่วน skill ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นพวกติดสถานะเหมือนอาชีพอื่นๆนะครับพวกติด slow นะครับ อะไรประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็เวลาเราแปลงร่างนะฮะ มันก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ skill นะครับ ก็เดี๋ยวจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมกดให้ดู แต่ตามจริงเนี่ย skill เพื่อนๆสามารถลองลองเล่นดูเองได้อยู่แล้ว นะครับ นะฮะ อันนี้ผมแค่เวลยี่สิบสามนะครับ อันนี้ผมใช้พีทเนาะจบมอนไวหน่อยนะครับ เพราะว่าเราใส่ฟรี นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองเล่นกันดูได้นะครับ จุดเด่นของเขาก็ยิงไกล ยิงไว ยิงแรง ติด critical นะครับ มีค่า critical ค่อนข้างสูง นะครับจบมอนไวนะครับ จุดด้อยของเขามีอย่างเดียวก็คือบาง นะครับ แล้วก็เกราะน้อยนะเดี๋ยวเราไปดูอาชีพต่อไปเลย อาชีพต่อไปนะครับที่ผมเลือกเล่นก็จะเป็นสายแท้งนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือพลังป้องกันแล้วก็พละกำลังก็คือเลือดเยอะนะครับ จุดด้อยของเขาก็ เล่นค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าจบบอลช้านะครับตีเบา นะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับก็เนี่ยหลักๆ skill ก็ ตีใกล้นะครับ พละกำลังค่าป้องกัน นะครับเดี๋ยวดูไปในเกมกันครับ ตัวนี้ผมเลเวลที่ สี่สิบสี่ นะครับอ่า สี่สิบสี่ แล้ว นะครับ แล้วก็ตีมอนก็ถือว่าไม่แรงมากนะครับ ก็ยังเบาๆอยู่ถ้าเทียบกับอาชีพอื่น แต่ว่าพลังป้องกันและเลือดเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับ เล่นยากไหมยากนะ <laughs> นะครับ แต่ว่าด้วยความชอบส่วนตัวนะครับ แต่เพื่อนๆก็สามารถเล่นได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู skill กันนะครับ skill แรกเนี่ยจะสามารถดึงศัตรูเข้ามาแล้วติด stun นะฮะ skill ที่สองเนี่ยสามารถทุบพื้นแล้วก็ติดน็อกด้วยเป็น ซี ซี นะครับ อันนี้เป็นค่าเพิ่มเกราะป้องกันนะครับ แล้วก็ช่วยเกราะเพิ่มเกราะให้กับเพื่อนร่วมทีม ตัวนี้ผมไม่ค่อยใช้นะ แต่เปิดอัพมาแล้วนะครับ ติดน็อกเอาท์นะครับ แต่ว่ามันจะชาร์จนะครับ อันนี้พุ่งชนนะครับ แล้วก็ติดน็อกเอาท์ก็คือจะมีค่า ซี ซี ค่อนข้างเยอะ นะครับ เนี่ยผมครับอัพคลาสมาแล้วนะครับ อัพ skill ยังไม่ถึงเลเวลสิบนะ แต่ว่าจำเป็นต้องมีหนังสือ skill เห็นไหม นะครับ เราต้องไปซื้อหนังสือ skill อีกนะครับ เนาะโอเคนะครับ ส่วน skill passive นะครับ skill แรกนะครับ ก็จะเพิ่ม พละกำลังป้องกันนะครับ พละกำลังนะครับ คือเพิ่มเลือดนั่นแหละ นะ แล้วก็ลดความเสียหายต่อ monster นะครับ ก็อึดนะครับ ป้องกันอย่างเดียวเลยเนี่ยลดความเสียหาย จากบอส เคลื่อนที่นะครับวิ่งไปเอาไว้ตีธนูเนาะ <laughs> นะครับผมลงไปทีไรวิ่งไม่ทันไม่ทันเขาทุกทีนะครับดูดซึมพละกำลังนะครับ เหมือนว่า เอออันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอศึกษาก่อน <laughs> เอออันนี้ก็ slow นะครับ ก็จะเป็นพวก ต้านสถานะอย่างเดียวเลย นะครับ อยากจะบอกว่าตัวนี้อึดนะครับ มีแต่ป้องกันอย่างเดียวนะครับ ไม่มีค่าโจมตี นะครับ skill ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมตีให้ดู นะครับ skill ใช้ผมก็จะมีอยู่แค่ประมาณสี่ skill นี้ นะครับเดี๋ยวนะ เนี่ยดึงเข้ามาติด stun โดดทุบนะครับหมื่นเจ็ดคนหนึ่งก็ตีสี่ห้าหมื่น นะครับ เราตีกันแค่นี้พอ โอเคนะครับ จุดเด่นก็นั่นแหละครับเลือดเยอะอึดจุดด้อยก็ ตีเบามากนะครับ แล้วก็ skill ค่อนข้างช้า นะครับ เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูนะฮะ โอเค เราไปดูตัวต่อไป อาชีพสุดท้ายนี่น่าสนใจนะ ผมว่าจะเล่นเป็นตัวรอง นะครับ เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ เป็นสายเวทนะครับ คือชาวนะครับ จะเล่นแบบว่าเป็นสายธาตุต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ด้านในกัน มีการ warp มีการ teleport นะครับ น่าเล่นมากนะครับ ตัวนี้ จุดเด่นของเขาก็ ตีไวตีแรง แรงมากนะครับ ก็เป็นสายเวทนะครับ จุดด้อยก็บางนะครับ แล้วก็เลือดน้อย นะครับ ไปดู skill กัน อ่า skill พิพากษาเนี่ยติดสถานะน็อกเอาท์นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายค่อนข้างแรงนะครับ ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน นะครับ แล้วก็อีกงเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีนะครับ skill buff นะครับ ผมใช้ buff ให้ทั้งตัวเองแล้วก็ทั้งตีนะครับเป็นเวลาแปดวิ ตัวนี้จะทำให้ติด slow นะครับ ปล่อยหิมะลงมานะครับ จะทำให้ศัตรูในบริเวณรอบเนี่ย เดินช้าลงนะครับติด slow นะ อันนี้ skill นี้จะเพิ่มจำนวนการดูดซับวิญญาณนะครับ ก็คือจะจะเพิ่มเกรดในตัวของ การแปลงร่างนะครับ อันนี้รักษาเหมือนจะเป็น เพิ่มเลือดหรือเปล่านะครับ ผมยังไม่ถึงเนาะเลเวลสามสิบสองแต่ว่าว่าจะเล่นอยู่นะครับ เป็นกึ่งกึ่ง support นะครับ แต่ว่าเล่นได้นะครับ เล่นได้เล่นเล่นโหด ผมว่าโหด อืมนะครับ ผมว่าจะเล่นเป็นตัวรอง นะครับ เสริมขึ้นมา อ่าเรามาดู skill ที่ skill passive นะครับ passive อาชีพนะครับ ตัวนี้จะเพิ่มเชาก็คือเพิ่ม INT ให้กับเรานะครับ ตีแรงขึ้นนะฮะ อันนี้เพิ่มพละกำลังนะครับ ก็จะเพิ่มค่าให้เรามีเลือดเยอะเพิ่มเลือดขึ้นมานะครับ อันนี้ลด cooldown skill นะครับจะทำให้เรา ใช้ skill ได้ไวขึ้นนะครับ เพิ่มเหรียญทอง โอ้ผมเพิ่งเห็นนะครับไม่ได้เข้ามานั่งอ่านนะครับ เพิ่มเหรียญทองตรงนี้เหรอ เอ้ยเจ๋งอะนะฮะ โอเคนี่ครับเพิ่มค่าประสบการณ์ด้วย อ๋อหน้าหน้าหน้าตัวนี้น่าเล่นตัวหลักกับตัวรองได้เลยนะครับ โอเค นะครับ อ่า skill ต่อไปนะครับเป็น skill ส่วนกลางนะครับ ก็ติดสถานะต้าน slow นะครับเนี่ยพวกไฟช็อตต่อต้านได้หมดเลย นะครับส่วนมาก ซี ซี ค่อนข้างเยอะนะครับเกมนี้อ่านี่ครับ อันนี้ก็ในส่วนของการแปลงร่างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับโจมตีเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราบาดเจ็บรุนแรงพวกขีดอะไรประมาณนี้ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill กันนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่หิมะเนาะ หิมะหิมะหิมะ นะครับ เดี๋ยวเราลองดู นะแล้วก็จะติด slow หน่อย นะครับ อันนี้คือ skill หิมะ แล้วก็จะเป็น buff ที่ผมใช้นะครับ ช่วงแรกถ้าเป็นตัวนี้ นะถ้าเป็นอาชีพนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้ skill อืม ผมจะใช้อ่าเป็น skill นี้นะครับ มันจะทำให้เราเก็บเก็บเวลไวกว่านะ ดูนะ มันจะปล่อยเป็นไฟรัวๆเลย นะปล่อย ปล่อยไฟนี่ถ้าเราอัพตัว passive มันจะทำให้เราติดสถานอ่าพูดไอ้ monster เนี่ยจะติดสถานะด้วยนะ มันจะติดกระตุกกระตุกกระตุกหน่อย นะครับ เก็บมอนไวนะ สองพัน สองพัน ถ้าเทียบกับดาบก็ ดาบน่าจะตีช้ากว่า เพราะว่าถ้ายังอัพโจมตีไวเนี่ยยังไม่ไม่นี่เท่าไหร่ นะครับแต่เป็นอาชีพที่น่าเล่นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ก็จุดเด่นก็คือเหมือนเป็นกึ่ง sup นะครับ ที่ผมอ่าน skill เมื่อกี้ นะครับ skill passive ที่น่าสนใจก็มีนี่เลยนะครับ ลด cooldown นะครับ เพิ่มเหรียญทองนะครับ เพิ่มเงินนะครับ เพิ่มค่าประสบการณ์ อืม นะครับ แล้วก็จบมอนไวนะครับตีไวเหมือนกันนะครับ จุดด้อยก็เลือดน้อยนะครับ แล้วก็ค่าพลังป้องกันค่อนข้างน้อยเนาะ โอเคนะครับสำหรับ part นี้ ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ฝากกด subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ไว้เจอกันในการไว้เจอกันใน part หน้านะครับ สวัสดีครับ